บ่าวทีสวัสดีพี่ๆ น้องอีกคือเก่านะครับผม มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับลาวพัฒนาประจำวันศุกร์นะครับ 15 นะครับ สิงหาคม 68 นะครับ กับบรรยากาศสดชื่นตอนเช้าๆ นะครับ นะครับ ก็จะมีเสียงน้องไก่น้องนกนะครับ เหมือนบรรยากาศเหมือนเดิมเลยสมาชิกนะครับ สำหรับคลิปแนวทางช่องบ่าวทีพารวยช่องหลักในสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ สวัสดีแม่ๆ สมาชิกทุกคนด้วยนะครับผมเนาะ นะ ก็นำบรรยากาศความสดชื่นมาฝากคือเก่านะครับ สำหรับวันนี้พร้อมเสียงนกเสียงไก่นะครับผมเนาะนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในรอบที่ผ่านมาก็จะว่าไปแล้วก็ถือว่ายังเดินดีอยู่นั่นแหละ เพราะว่ามันมาในตัวเน้นเนาะสมาชิก สำหรับแนวทาง 16 19 สำหรับพัฒนานะครับ สำหรับวันนี้ก็คัดเน้นคือเก่าสำหรับสูตรแนวทางนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีแนวทางธูปมงคลนะครับ กุมารไข่นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ถ้าเกิดสมาชิกชื่นชอบก็อย่าลืมไปขอพรตาไข่ เผื่อตาไข่หนุนโชคหนุนดวงเนาะนะครับ เป็นแนวทางมงคลนะสมาชิกนะครับผม จะไปพัฒนาจะไปน้องน้อยนะครับ ก็ดูแล้วกันนะสมาชิกนะครับผม รัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวปล่อยคลิปให้ชมสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับ ในรอบที่ผ่านมาสำหรับพัฒนาในรอบวันพุธเนาะนะ คร่าวๆนิดหนึ่งนะสมาชิก สำหรับแนวทางลาวพัฒนา เราค่อยไปดูแนวทางสูตรวันนี้กันนะครับผม อันนี้คือนะครับผลนะครับพัฒนาประจำวันนะครับพุธนะครับ 13 เนาะนะครับ เดือน 8 68 นั่นแหละในสมาชิกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ 2 วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ในสมาชิกสำหรับขบวนด่วนในสมาชิก พอดีภูมิแพ้มาเยือนนะ สำหรับวันนี้ถ้าเสียงดีๆอยู่นะครับ สำหรับวันนี้น่าจะได้ทักทายสมาชิกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หน้าไลฟ์เนาะนะครับ วันที่ 13 ที่ผ่านมาผมเด่น 1 กับ 2 เนาะนะครับผมเนาะนะครับ ผมเด่น 1 กับ 2 นะสมาชิกนะครับ แต่เข้ามา 1 นะสมาชิกนะครับ แต่ผมเน้น 16 นะครับ ผมเน้น 16 สำหรับพัฒนาในรอบวันพุธที่ผ่านมานะ ผมเด่น 1 กับ 2 แต่ว่าขออภัยด้วยผมไปเน้น 2 สำหรับในห้องเรียนเนาะนะครับ พัฒนาประกาศผลนะ 941 นะครับ 941 นะครับ 934 นะครับ สำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับ จับคู่ 19 เนาะนะครับ ผมเน้น 16 นะครับ ชุดนี้ในสมาชิกนะครับ ผมเน้น 16 นะครับ ก็จะกระโดดหัวชุดนี้ด้วยนะครับ สำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับ นะครับ ถ้าใครกระโดดหัวโชคดีไปนะครับ สำหรับพัฒนานะ ก็ยังมีผู้โชคดีนั่นแหละนะครับ สำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับ มาดูขบวนด่วนนิดหนึ่งนะครับ ขบวนด่วนนะครับ 827 แล้วก็ 314 เนี่ย มาชิก 827 แล้วก็ 314 นะครับ ถ้าจับคู่ก็จะมาที่ 34 เนาะ สำหรับขบวนด่วนก็ทำเต็มที่และสำหรับรอบที่ผ่านมานะ ผมส่งในบ้านเขียวเนี่ยมาชิกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ 18 นาฬิกาเนาะ ทักทายพูดคุยกันนะครับผม อ่ะ มาดูพัฒนาวันนี้กันนะมาชิกนะครับ สำหรับพัฒนาประจำวันนะครับ ศุกร์นะครับ 15 นะครับ สิงหาคม 68 นะครับ วันนี้เนาะนะครับ อันนี้คือพัฒนาผมวันนี้นะสมาชิกนะครับผมนะชัดเจนอยู่เนาะนะครับอยู่กับธรรมชาติ <laughs> นะครับผมนะวันนี้นะครับผมเด่นนะ7กับ8 8กับ7สำหรับในตัวเด่นนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะสำหรับสายออกกำลังกายสำหรับเด่นตัวเดียวเนี่ยนะครับ นะครับเดี๋ยวผม มาเน้นเวลาผมไลฟ์ทักทายที่สมาชิกเนาะ18นาฬิกาเนาะนะครับ นะครับเด่น7นะครับ 79 71 72สำหรับเด่น7เนาะนะครับ ผมเน้น72นะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเน้น72สำหรับเด่น7เนาะนะครับสำหรับ79นะครับช่วงนี้ระวังกระดกหัวหน่อยเนาะนะครับเผื่อ9กับ6ในมาชิกนะครับผมนะครับแล้วก็เด่น8นะครับเด่น8นี่นะครับ83 84 85นะครับเด่น8นะครับผมเน้น85นะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเนาะนะครับก็จะปลอดภัยนะครับเบิ้ลวันนี้นะ77 88สำหรับแนวทางเบิ้ลในมาชิกนะครับเนาะนะครับยังไว้ใจไม่ได้สำหรับแนวทางเบิ้ลพัฒนานะครับ นะครับสามที่นั่งเนาะนะครับ172 384แล้วก็485นะสำหรับในชุด3ที่นั่งหน้านะครับผมนะแคบเลยนะครับวันนี้วันศุกร์นะเขียนเด่นกลางวันละนะครับ369นะสำหรับเด่นกลางวันวันศุกร์ระวังด้วยเนาะนะครับยังไม่ลงเนี่ยนะครับอาจจะมา1นะครับเป็นที่นั่งเลยแหละนะครับดูแล้วกันสำหรับใน นะครับเด่นกลางวันผมจะนะครับเขียนประกบไว้กับแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็พัฒนานะจะไม่เกี่ยวกันในทางสูตรนะสำหรับเด่นกลางวันนะครับผมเนาะนะครับยังไม่มา1ตัวนะครับต้องระวังไว้ด้วยเนาะนะครับนะครับ สรุปนะครับวันนี้นะครับผมเด่น7กับ8เนาะนะครับผมเน้น72แล้วก็84สลับในตัวเน้นเนาะนะครับบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยในมาชิกนะครับก็จะประมาณนี้สลับพัฒนาผมประจำวันศุกร์15ยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับผมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสมาชิกนะครับผมเนาะ ในทุกกุมารไข่นะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมขอพรตาไข่นะเพื่อตาไข่หนุนโชคหนุนดวงนะครับรัฐบาลไทยนะครับคอยติดตามไปด้วยกันแล้วกันสำหรับขบวน ด่วนรัฐบาลไทยนะครับก็ส่งบ้านเขียวแล้วนะครับผมเนาะนะครับผม นะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเนาะนะครับนะครับวันนี้อากาศดีเสียงดีนะครับน่าจะมีโอกาสมาทักทายที่มาชิกนะครับหน้าไลฟ์เนาะนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ